เฮ้ยเป็นอะไร เอ้าน้องเท้า ฉันขอโทษนะ นี่น้ำผึ้ง
เอ๊ะ นี่แกมาทำไมอ่ะอย่าบอกนะว่า
ใช่ก็ต้องทำอย่างนี้น้ำผึ้งไง
แกนี่ไม่เข็ดไม่จำใช่ไหม
ฮะ
รอบที่แล้วอ่ะฉันพาแกไปโรงพยาบาลน่ะ
อ้าว
แกถึงไม่โง่นะอ้าว
ก็เพราะแกแหละฉี่ใส่ของฉันน่ะ
อ๋อ อ๋อ เฮ้ยโล่งเลยโล่งเลย ก็ฉันไม่รู้ดิ
อืม
เฮ้ยน้องชาร์ปตื่นแล้ว
น้องทำมานั่งตรงกลางก่อนเหรอ พี่โดกับพี่อาร์ตอ่ะกำลังทำนี่น้ำผึ้ง
ใช่ใช่ใช่
เออ เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้ก็ได้กินเนาะ แต่พี่โดกับพี่อาร์ตอ่ะจะเอาเนี่ยบีบใส่ขวดแล้วเอาไปแช่ตู้เย็น
เออเดี๋ยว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 เฮ้ยโดโดให้น้องชิมนิดนึงดิ
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวพี่โดให้ชิมนะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยกินเนาะ โอเคโอเค ให้เราทำเสร็จก่อนเนาะให้เราทำเสร็จก่อนเนาะ เสร็จแล้ว
เฮ้ยยัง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 
โอ้ยยังยัง
ยังถึงก่อนน้องชาม
เราต้องเอาไปแช่เย็นก่อนถึงจะกินได้นะ เดี๋ยวไปแช่เย็นก่อนนะ
รอนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะน้องชามแป๊บเดียวแป๊บเดียวกันนะ ว้าว เอาไปกินกัน
แหมน้องชาร์ปนอนเล่นเกมสนุกเลยนะ เล่นเกมอะไรอะน้องชาร์ป โอ้มาริโอ พี่ขอเล่นด้วยได้ไหมอะฮะ ขี้งกว่ะ ไม่เล่นก็ได้เล่นป๊อปปิดดีกว่า
อืมโด รู้สึกเหมือนเราลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่าวะ อืม
อ๋อ
เออ
ก็ลืมให้อาหารเต่าไง
เออว่ะใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปให้ทีหลังก็ได้เนาะ
เออโอเคโอเคโอเค
ไปไปไป
โอ้ยวันนี้อากาศร้อนจริงๆเลยเอ้ยโด คิดถึงสมัยเก่าจริงๆ
วันนี้พี่วานกับพี่เท้าก็ไม่อยู่แล้ว พี่วานเขาเป็นประวัติตายไปตั้งห้าสิบปีแล้ว
พี่เช้าก็ตายไปแล้วเหมือนกันเลย
เอ้า พี่เช้าก็เปิดไปตายวะ
โอ้ยนี่เอง ลืมได้ยังไง โอ้ ยแกนี่โง่นะนานตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะเนี่ย ฉันจะบอกอะไรให้นะพี่ชอบเขาตายเพราะตามใจตาย คิดถึงพี่ชอบกับพี่วานยังเลย
อันนี้ก็เหลือกันแค่สามคนละมีตาอาร์ต ตาโด แล้วก็ตาน้องชอบ ผ่านไปเจ็ดสิบปีแล้วไม่โตยังมีเลยน้องชอบ ไอ้ ฉันเหมือนว่าฉันจะลืมอะไรบางอย่างเลย นึกไม่ออกเลย
เออ ลืมจะเรื่องน้ำบึ้งไง
โอ้ ยน้ำบึ้ง เดี๋ยวไปเอามาที่มันอยู่ในตู้เย็นน่ะ เออไปเลยไปเลย เร็วเสีย เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยเร็ว เร็วเร็วเฮ้ยอยากกินเนี่ย
Three hours later.
มาได้ทักทีเมื่อไหร่จะได้ยินเนี่ยหาไปสามชั่วโมงแล้วเนี่ยเร็ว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 
ฉันเหนื่อยไปแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเก็บไปหน่ ได้เนี่ย
ฉันฝากเยลลี่น้ำผึ้งด้วย
โอ้ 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 ตายแล้วนะไม่เป็นไรเพื่อนหลับฝันดีนะเพื่อนนะ เหลือกันแค่สองคนแล้วน้องกายพับเอ้ย ก่อนตาอาจะตายอ่ะเขาอยากให้น้องกายพับได้กินเยลลี่น้ำผึ้งงั้นเดี๋ยวตาโดอ่ะจะป้อนตาน้องครับให้กินคนเดียวเลยนะ เออมามามา อ้าปากค่ะ อ้า เอาไป กินเข้าไป เอามามากินเข้าไปเยอะๆเลยนะเออ มา เป็นยังไงเอ้ย ย่อย เป็นยังไง เออกินหมดแล้ว หมดแล้วก็นอนนะน้องชายครับเอ้ยเอ๊ะ เอ๊ะ หลับจะที เออเออเออ เดี๋ยวเป็นอะไร เอ้าน้องเท้า ทำไมตัวเป็นอย่างนี้เนี่ยทำไมตัวมีแต่ตัวเดียวฮะเต็มหน้าเลยทั้งแขนทั้งตัวแล้วก็ทั้งขาเลยโอ้ยน้องครับเอ้ยตาพาไปโรงพยาบาลไม่ไหวหรอกนะ เออสงสัยคงต้องนอนตายตรงนี้น้องครับเอ้ย ขอโทษนะก่อนตายอยากกินอะไรไหมน้องสาว อ้าวยังลูกตาเลยโอ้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 มีอยู่ลูกเองอ่ะ โอ้ ตาไม่มีแรงแขะเลยลูกอ่ะกินแป้งลูกนะน้องครับนะ โอ้ โอ้โอ้หลับให้สบายแล้วงั้นนะ โอ้ โอ้ ไปเดียวครับเอ้ยเอ้ยไม่มีแรงแล้วตายกันหมดนะ เหลือตาโดคนเดียวแล้วเออตาโดแล้วนึกถึงตาอาร์ต กับตาน้องเท้าเนี่ย หลับให้สบาย เออ เออ เออ